โห ฝรั่งมากอะเปลี่ยนลุคไปเลย
ทีแรกเตรียมใจทำคางมาอย่างเดียวแต่ว่าลองประเมินดูแล้วเนี่ยของพี่ดิวเนี่ยจะมีปัญหาคางถอยนะฮะล่น
ค่ะ
ร่อนเข้าไปข้างหลัง
ลงมาด้านเข้าไปด้านหลังเมื่อเทียบกับปากแล้วก็มุมจมูกนะครับมีแบบเป็นคุณหมากปริญเสริมเสร็จแล้วใครจะหล่อกว่ากัน
ค่ะ ใช่
ระหว่างพี่ดิวกับพี่หมาก
โห ฝรั่งมากอะเปลี่ยนลุคไปเลย จากผู้ชายหน้าหวานเป็นแบบว่าแมนมาก หล่อมากค่ะ คุณหมอทำอะไรไปบ้างนะคะ
เสริมคางกับเสริมจมูกครับแล้วก็ใส่เนื้อเยื่อรองปลาย
เทคนิค Closed นะคะ เป็นเทคนิคเฉพาะของคุณหมออาร์ตเลยนะคะ เป็นเทคนิค triple lock คือล็อกทันทีหลังทำใช่ไหมคุณหมอก็คือโยกได้เลยตั้งแต่หลังทำ
ใช่ครับก็ ดูฮะ หัวนี้จะไม่จะไม่ขยับนะเพราะว่าเราล็อกไว้แล้วนะ
ค่ะ ผิดไม่ผิดที่เชื่อคุณหมอนะคะ ได้ทำทั้งคางแล้วก็จมูก คางคุณหมอเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราอยากได้แบบบางคนอยากได้หน้าหวานๆอะมนๆหน่อยหรือบางคนอยากได้หน้าแมนๆเท่ๆคางแบบว่าดูเป็นฝรั่งนะคะ คุณหมอก็ทำได้ทุกทรงนะคะ